ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิม ชาแนล นะคะ วันนี้พอดีน้องๆกลับไปบ้านต่างจังหวัดมานะคะ เขานำผักอะไรก็ไม่ทราบนะ บางอย่างก็ทราบบางอย่างก็ไม่ทราบ อันนี้ค่ะ ผัก นี่นะคะ เนี่ยผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งแบบ ผักบุ้งไทยนะคะ ผักบุ้งไทยยอดอ่อนๆเลย แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่งเขาเด็ดมาจากต้นเลยบ้านเขาเองเนาะ แต่ผักอันนี้เพื่อนๆ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นผักอะไรจะหอมๆเนาะ กลิ่นแปลกๆยังไม่เคยเห็นด้วยนะคะ กลิ่นแปลกๆ แล้วก็ต้นมันเล็กๆฝอยๆเนาะ หอมหอมหอมมากๆเลย ไม่ทราบว่าต้นอะไรเนาะ เขาก็เด็ดมาแบบนี้เนาะ แล้วก็บอกว่าอ่ะพี่ลองดูลองดู ซึ่งก็ไม่ทราบว่าชื่อผักอะไร เมื่อเช้าเขาก็รีบๆ แล้วก็รีบเอามาให้เนาะ แล้วก็มี เพื่อนจ๋า มีนี่อีก นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ เนี่ย มะกรูดมะนาว แล้วก็ มะกรูดมะนาว แล้วก็มะละกอนะจ๊ะ ให้ดูให้ดู มะละกอแบบบ้านๆนะจ๊ะ เนี่ยลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ลูกเล็กๆ ทั้งหมด3ลูกเห็นไหมคะ บอกส้มตำก็ได้ ต้มทาน จิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ แล้วก็ เสาวรสนะจ๊ะ เนี่ย เสาวรสลูกโตๆสดๆเลยนะคะ เสาวรส เสาวรส ทานใส่เกลือโรยเกลือเนาะ แล้วก็เลมอน เลมอนนะคะ มาลูกมะกรูด ลูกมะกรูด ผิวมะกรูด ที่เด็ดเลยนะคะ ที่เด็ดเลย อันนี้ เขาซื้อมานะคะ ก็เรียกว่ากุ้งจ่อม สูตรครูสาครนะคะ กุ้งจ่อม กุ้งจ่อมนะคะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยพอดีมีลูกค้ามานั่งอยู่หน้าร้านนะคะ เขาคุยโทรศัพท์ อาจจะมีเสียงดังเข้ามานิดนึงนะคะ นี่นะคะ กุ้งจ่อม กุ้งจ่อม วันนี้เพื่อนพิมพ์จะ ทำกุ้งจ่อมเลยนะคะ ทำกุ้งจ่อม ทำยังไงดีเอ่ย ก็ ผักเราก็มี เราแค่มีตะไคร้เนาะ วันนี้มีตะไคร้ เราก็หั่นพริก ขี้หนูสวนเนาะ เพื่อนพิมพ์ไม่มีใบมะกรูดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอ นี่เลย โอ๊ยร่วง ร่วงร่วงร่วงพริกร่วงนะจ๊ะ นะคะทุกคน นะคะ กุ้งจ่อม เราจะใส่กล่องอันนี้ เพราะว่า ทำแล้วก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ หอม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  นี่ค่ะทุกคน หน้าตาน่าทานเนาะหอมมากเลย เราก็ พริกหั่นแล้วก็ใส่พริกลงไปก่อนเลยเนาะ แล้วก็ ตะไคร้ค่ะ นี่นะคะ ตะไคร้จ้ะ เราก็จะใส่ตะไคร้ ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้ตะไคร้หอมหอม ไม่มีใบมะกรูด ก็หอมแดงนะคะ หอมแดง นี่ค่ะ เพื่อน หอมแดง จะคลุกเคล้าเข้ากันเนาะ จะได้ชิมว่า รสชาติเป็นยังไงบ้าง หน้าตาดีหน้าตาดี สีสันน่าทาน เป็นกุ้งแบบเขาเรียกกุ้งฝอยเนาะ กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น ให้รักคนอื่นตะละเติดตะละเซิน นี่ จากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวี บุญเฮามีคงจะได้เจอกัน บุญเฮามีคงจะได้เจอกัน สายัณห์ตะวันแล่แร่ สาวบ้านแต้ขี่จักรยาน จากไปทุกถิ่นสถาน จากไปทุกถิ่นสถาน ขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ เสียใจบ้านอยู่ไกลไปหน่อย กล้วยอ้อยเป็นตาป่าสอนลอน ขี่ไปจนหัวเข่าเหนื่อยอ่อน ขี่ไปจนหัวเข่าเหนื่อยอ่อน เป็นป่าซ้อนลอนคือเกษตรสมบูรณ์ ป่าซ้อนลอนคือเกษตรสมบูรณ์ เอาละ เอาละ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนพิมพ์จะชิมนะคะ ชิม ชิม ชิมนิดนึงนะคะ เพื่อนจ๋า นิดนึง โอ้โห เค็ม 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 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดไปโดยการมะนาวนะคะ บักแงว บักแงว บักนาวจักหน่วยแน่ โอ้โห โอ้โห มะนาวนะคะทุกคนจ๋า มะนาว มะนาว อุ่นตูน อุ่นตูน มะนาว บีบมะนาวใส่ลงไปนะจ๊ะ บีบมะนาวใส่ลงไป บีบมะนาวใส่ลงไป เราก็ ใส่ผักชีฝรั่งลงไปหน่อยเนาะ จะได้หอมๆ เราขอเปลี่ยนช้อนอันใหม่มาชิมหน่อย คลุกเคล้าเข้ากัน นี่ค่ะเพื่อนๆ ชีฝรั่งเนาะ ใส่ลงไป จากไปสวีวีวี ใกล้จะปีใหม่แล้ว คิดถึงเพลงนี้นะคะ นี่ คนๆ สักนิดนะ โอ้ย ร่วง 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 เก็บเอาไว้ทาน ต้องใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าชิมก่อน โอ้ย ยังเค็มอยู่ยังเค็มอยู่ เราจะต้องใส่ข้าวคั่วกับพริกป่นนะคะ ข้าวคั่วพริกป่น จัดไปเลยจัดไปเลยข้าวคั่วพริกป่น แล้วก็ ถ้าใส่ข้าวคั่วกับพริกป่นแล้วเนี่ยเราจะทานไม่ทันแล้วเนาะ เราจะต้องแบ่ง คนอื่นละ อันนี้พริกป่นนะจ๊ะ พริกป่นแบบยังเผ็ดนะคะทุกคน จัดไปนะ ยังเผ็ด <laughs> นี่ค่ะพริกป่นยังเผ็ด พริกป่นยังเผ็ดนะคะทำเองทำเอง เผ็ดเลิศเรอ perfect อ้าวทีนี้ คลุกเคล้าเข้ากันละ ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะ มันไตปลาล่ะมันหล่นไตปลา เพิ่มความเปรี้ยวอีกสักนิดหน่อยนะจ๊ะ เพิ่มความเปรี้ยว เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กระปุกเก็บใส่กระปุก ปุกนี่นะจ๊ะ เก็บใส่กระปุก ใส่กระปุกไว้นะเพราะว่า ทานไม่หมดทานไม่หมด กุ้งจ่อมกุ้งจ่อม นี่นะคะ หนึ่งกระปุก น่าทานหอมกรุ่น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ กุ้งจ่อม เราก็จะเก็บอันนี้ไว้ทานเอง แค่นี้ก็ไม่หมดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผัก เดี๋ยวจะต้มมะละกอนะคะ ต้มมะละกอไว้ทาน ต้มมะละกอ ขออนุญาตเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์นะคะ
มันเย็นหน่อยไหม ไฟมันข้างนะพี่น้อง
นะ
ไฟข้าง
จ้า
ถ้าไม่มีไฟไม่ได้ วาง นี่เลย เดินไปหัวมา
สำหรับคลิปนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขออนุญาตไปทำมะละกอ ต้มมะละกอทานก่อนนะจ๊ะ พอดีมีลูกค้าอยู่หน้าบ้านแล้วเขาก็คุย เขาก็คุย เพื่อนพิมพ์ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำมะละกอ ต้มมะละกอ ทำชามะละกอนะคะ ทำชามะละกอ เพื่อเอาน้ำมะละกอมาดื่มเพื่อล้างลำไส้นะคะ ล้างลำไส้ นี่ค่ะทุกคน นี่มะละกออย่างนี้นะคะ เราล้าง ล้างดีๆ เพราะว่าเป็นมะละกอพื้นบ้านที่ไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ล้างเปลือกดีๆ โดยไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออกแล้วก็ฝานอย่างนี้นะคะ ฝานอย่างนี้ ฝานอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วนำมาต้ม ต้มแล้วเอาน้ำมาดื่ม เป็นชามะละกอนะคะ ช่วยล้างไขมันในลำไส้ แค่นี้นะคะทุกคน ส่วนมะละกอ อันนี้เราจะทาน ไว้ทานเป็นมะละกอสุกนะคะ อันนี้ไว้ทานเป็นมะละกอสุก นี่ค่ะ จ้ะ ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ทุกกำลังใจ ทุกเลิฟ ทุกไลค์ แล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.